ส่วนใหญ่คนที่จะมาไหว้วัดเสาธงนอกก็จะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเสือขอได้ทุกอย่าง สวัสดีค่ะ ดิฉันศิรัตน์โอทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่อ้วน ก็เป็นจิตอาสาที่วัดเสาธงนอกนะที่นี่นะคะ ความเป็นมาของวัดเสาธงนอกเดิมๆเลยนะคะ ก็จะก่อสร้างอยู่ที่หมู่เกาะอิสลาม พอดีว่าขาดคนทนุบำรุง ก็เลยย้ายมาที่บ้านบางเสาธง มาสร้างใหม่พศสองสี่สี่เจ็ด มีชื่อตามท้องถิ่นว่าวัดเสาธงนอก ที่ก็มีประวัติมาประมาณนี้ ส่วนใหญ่คนที่จะมาไหว้ที่เนี่ยก็จะเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเสือในโบสถ์ขอโชคลาภขอธุรกิจให้เจริญรุ่งเรือง ขอได้ทุกอย่างทำอะไรที่ติดขัดก็จะมากระซิบที่ข้างหูมัตุกะขอพรส่วนใหญ่จะได้ดั่งใจนะคะ แล้วก็จะมีพระพิฆเนศองค์ใหญ่ มีช้างสามเสียนให้ท่านได้รอดท้องหมดโรคหมดภัยเข้ามาแล้วก็จะได้รับโชคลาภกลับไปด้วยค่ะ